สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ได้เวลาก็กลับมาพบพ้อกับ อ่ายายในช่องนี้คือเก่านะคะช่องลอตเตอรี่พารวย ก่อนเฮาสิไปเริ่มต้นคลิปนะคะเฮาก็มาพ้อกับคำเตือนนะคะคำแนะนำก่อน ข้อมูลที่เฮาสิแสดงต่อไปนี้นะคะเป็นเพียงแค่แนวทาง ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะว่าข้อมูลหรือแหล่งที่มา ทุกๆตัวเลขเฮาได้มาจากหลายๆหม้องนะคะ เป็นการคาดเดาคาดคะเนจากอาจารย์หลายๆท่านที่เพิ่นคำนวณมาให้เฮาเนาะ นะคะ การตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับตัวของท่านผู้ชมเองนะคะพินิจพิจารณาก่อนนะคะก่อนสินำออกไปใช้ นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ เลขจากห้องหวยนะคะเลขจากห้องหวยเพิ่นให้เฮามา สามหลัก นะคะสามหลัก เน้นล่างนะคะห้าหกเจ็ด เพิ่นเน้นล่างมาอย่างเดียวนะคะมีหลักห้าหลักหกแล้วก็หลักเจ็ดนะคะ ทุกๆครั้ง ทุกๆท่านอย่าลืมเฮ็ดเป็นบนล่าง นะคะเฮ็ดให้เป็นบนเป็นล่างนะคะ เพื่อเพื่อ เฮาได้สองคูณนะคะ สามหลักเด่นๆจากของหวย หลักห้าหลักหกแล้วก็หลักเจ็ดนะคะ ถัดมานี่ของคนพันช่างนะคะ คนพันช่างประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาเพิ่นกะให้เฮามาเด่นล่างคือกันนะคะสองหลัก คือหลักห้ากับหลักเจ็ดนะคะ ห้า บ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบเจ็ด บ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบนะคะแล้วให้เฮ็ดเป็นบนแล้วก็เป็นล่างนะคะ ทุกๆครั้งก่อนที่ อ่าสินำออกไปใช้นะคะ อ่า กะพินิจพิจารณาให้ดีก่อนนะคะ ถัดกันมานี่เป็นของแอดไนนะคะ เป็นของแอดไน งวดประจำวันที่สิบหกสิงหา แอดไนให้มาคือสามสี่ห้านะคะบนล่าง สามสี่ห้าให้มาสามหลักนะคะ พร้อมกับคู่ชุดให้เฮามาแล้วเรียบร้อยนะคะ สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเนาะ สามแปดสี่แปดห้าแปด สามเก้าสี่เก้าห้าเก้า สำหรับแอดไนนะคะ ถัดกันมานี่เป็นของเวบคนรักงูนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล เน้นสองตัวบนล่างนะคะ ของงวดวันที่สิบหกสิงหาเนาะเพื่อได้เฮามานะคะอ่าระหว่างเจ็ดห้าสามจับคู่ชุดกับแปดห้าหกนะคะกาสิได้ชุดมาคือเจ็ดแปดเจ็ดห้าเจ็ดหกห้าแปดห้าห้าห้าหกสามแปดสามห้าสามหกนะคะสำหรับเว็บคนรักงูนะคะถัดกันมานี่เป็นของพลายแก้วนะคะพลายแก้วประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาวิ่งบนสองหลักนะคะคือหลักสามกับหลักหกสามตัวสองชุดนะคะเด่นเด่นคือห้าหกหนึ่งสามหกหนึ่งแล้วก็ล่องลงมาสิเป็นศูนย์เก้าสามแล้วก็สองเก้าสามนะคะอ่าเลขวิ่งสองตัวเด่นๆคือสามกับหกนะคะสำหรับแอดพลายแก้วประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาถัดกันมานี่เฮายังคงอยู่กับแอดพลายแก้วคือเก่านะคะ เป็นเลขวิ่งล่างสองหลักนะคะ หลักสี่กับหลักแปดนะคะบ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบนะคะเดี๋ยวชุดสองโตเพิ่นให้เฮามากกะสิมีสี่สอง สี่แปด เจ็ดแปด สองแปดนะคะสำหรับแอดพลายแก้ววิ่งล่างนะคะ ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาเนาะทุกหลักของตัวเลขนะคะ ทุกที่มาพิจารณาให้ดีก่อนนำออกไปใส่นะคะ ถัดกันมานี่เป็นเลขสามตัวบนชนสามสูตรนะคะซิมี่บ้านนี้มีรักของแอดกิจและก็แอดกลมนะคะสามสำนักนี้แอด Pichai เพิ่นกะเอามาจับคู่ชนนะคะ ได้มาทั้งหมดสี่ชุดนะคะสามตัวบนกาซิมี่เจ็ดเก้าสี่ห้าเก้าสามสี่เก้าหกเจ็ดศูนย์สี่นะคะ ทั้งหมดสามตัวบนชนสามสูตรสามแอดนะคะสามสำนัก บ้านนี้มีรักแอดกิจแอดกลมนะคะกาซีเฮดมาเป็นเลขชนทั้งหมดได้มาสี่ชุดนะคะสามตัวสี่ชุดเฮ็ดเป็นเลขโตดนะคะ ถัดกันมานี้เป็นเลขของแอดชลดานะคะ กับเลขเทวดานะคะ เพิ่นจับเลขเด่นนะคะ แล้วก็คู่ชุดมาให้เฮาระหว่างแอดชลดากับเทวดานะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหานะคะ เด่นห้า แล้วก็สามชุดเด่นเด่นใหม่เฮาคือ สี่ห้า แปดห้า เก้าห้า นะคะ เด่นห้า อาจสิออกเป็นเลขเด่นก็ได้นะคะ ห้าอาจจะไปจับกับเลขตัวอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าเพิ่นจับไม่เฮาก็คือ สี่ห้า แปดห้า เก้าห้า พินิจพิจารณาทุกครั้งนะคะ ก่อนสินำออกไปใส่นะคะ ถัดมานี่เป็นเลขขนมไทยล่าง เป็นเน้นล่างนะคะ ของคอคนค้นสูตรนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก สิงหา กสิมีชุด สามแปด สามศูนย์ สามสอง สามสี่ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เก้าสอง ห้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าแปด นะคะ ทั้งหมดนี่คือเลขของอ่าคอคนค้นสูตร แต่เพิ่นเป็นล่างนะคะเฮาก็เฮ็ดเป็นล่างแล้วก็เป็นบนนะคะ เพื่อเฮาได้คูณสองนะคะ ทุกๆแหล่งที่มานะคะ เป็นคาดเป็นการคาดเดาคาดคะเนเป็นการเก็บสถิตินะคะอ่าและก็ก่อนสินำออกไปใช้กับพินิจพิจารณาให้ดีก่อนนะคะอ่าคลิปนี้นะคะยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเฮาก็สิไปเจอกันอีกคลิปต่อๆไปอีกนะคะ ขอบคุณหลายๆทุกๆการติดตามนะคะ เอาไปเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะอ่าคลิปนี้นะคะยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเฮาก็สิไปเจอกันอีกคลิปต่อๆไปอีกนะคะ ขอบคุณหลายๆทุกๆการติดตามนะคะ เอาไปเจอกันคลิป